ต่อไปนี้จะไม่มีการอ่อนข้อให้ต่อไปแล้ว ไม่ไหวแล้วหลังจากที่แพ้ วันนั้น ต่อไปนี้ เราจะเล่นตัวละครที่เน้น for win เท่านั้นแล้วนะครับนะ กูจะไม่อ่อนข้อให้อีกต่อไป ไม่ได้แล้วนะครับนะ เอาเด็ดเอาเด็ดเอา แวเอาแวปัญญาอ่อนนะปัญญาอ่อนนะปัญญาอ่อนนะสัตว์โอ้โหแม่งรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย เอา เด็ดเอาเด็ดเอาเด็ดเอาอะไรแรดห้าวเหี้ยปัญญาอ่อนนะครับนะ เวอร์บอบ เอาเด็ด เอาเด็ดเหี้ยไปไหนไปไหนปัญญาอ่อนนะปัญญาอ่อนนะมึงเอาเด็ดเอาเด็ดสัตว์เหี้ยอะไรอะ เลอะเทอะไอ้สัตว์เลอะเทอะไปไหน ไปไหนไปไหนเลอะเทอะไอ้สัตว์ เกมไวเหี้ยเดี๋ยวกูเกมไวให้ไม่ต้องห่วง กูเกมไวให้กูเกมไวให้กูเกมไวให้เดี๋ยวกูเกมไวให้ไอ้สัตว์ มึงทำกูโมโหไอ้เหี้ยเพต้าไอ้สัตว์ แม่ง มาเด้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  มาเด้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  เด้สัตว์มาเด้ มาเด้เดี๋ยวกูเกมไวให้ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆหงุดหงิดจริงๆมามึงอะมาเลยมา จะวัดปะล่ะจะวัดไหมแวนยอน เรียกมั่วเรียกผิดไปหมดแล้วนะครับนะ เอาเด้เข้ามาตีคลิปเข้ามาตีคลิปเข้ามาตีคลิปดิ เข้ามาตีคลิปสิ สัตว์หงุดหงิด เล่นตัวอ่อนคอให้นิดๆหน่อยๆแล้วพุ่งบึงเหลิงแม่งมังอาจมาทำสถิติ24ตาติดกูนะครับนะ ยอมไม่ได้ นี่วิ่งหนี เอาเด้ กูสู้อยู่แล้วกูสู้อยู่แล้วกูสู้อยู่แล้วไง ปุ๊บหลบงงงงเนี่ยเดี๋ยวสเต็ปนี้ยังไงงง อะไรปัญญาอ่อนเหรอปัญญาอ่อนเหรอเข้ามาทำเหี้ยอะไรเลอะเทอะสัตว์ เลอะเทอะสเต็ปนี้เดินเกมไวเลยเดินเกมไวเลยเดินเกมไวเลยเกมไวเลย วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอ มาเด็สัตว์ จะลึ่งเหี้ยต้องให้กูเอาจริง กูไม่หมูอยู่แล้วนะครับ รู้ด้วยนี่กระดูกเบอร์อะไร เอาเหี้ยอะไรเนี่ยมาเคลียร์คีบเหรอปัญญาอ่อนนะครับ แหยงแหยงแล้วมึงแหยงดิเอาดิเอาดิ เข้ามาเคลียร์คลิปดิเข้ามาเคลียร์คลิปดิ เข้ามาเคลียร์คลิปเอาอุ้ย เหี้ยอะไรก็ตายไปดิตายไปดิแค่นั้นแหละแต่กูไม่ตายไงเข้าใจปะแต่กูไม่ตายน้อง กลับบ้านดีกว่านะครับนะเดี๋ยวตายจริง ทำไมมีนามันดึงไก่อย่างวะรู้สึกว่ามีนามันดึงโคตรไกลเลยว่ะเย็ดเข้ มึงทำให้แวนกลายเป็นปีศาจ แวนตัวนี้มันจะกลายเป็นปีศาจร้าย ที่กัดกินคนที่ทำให้แวนเป็นอย่างนี้มีเพียงตัวเดียวเท่านั้นก็คือ อีเพต้าและเพื่อนร่วมทีมตานั้นนะครับนะ เอาดิ มาดิสัตว์มาดิ มาดิเฮียมันเลอะเทอะเฮียมึงอะเลอะเทอะไอ้สัตว์เลอะเทอะ เลอะเทอะปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนโอ้โหไอ้เหี้ยเลอะเทอะไอ้สัตว์ ช็อตเมื่อกี้ต้องตัดออกเลยนะ อย่าให้ใครเห็นเลยนะครับนะช็อตเมื่อกี้กูปากไว้อย่างซิ่งตัดลงนี่คือโดนด่าพ่อแหละปากอย่างดีนะครับนะไอ้เหี้ยกด skill ไม่ติดเท่านั้นแหละไอ้สัตว์ ไปช่วยทาร่ากันหน่อยดิเฮ้ยมึงไม่เห็น map กันหน่อยหรอวะมึงเห็นไหมเนี่ยทาร่าโดนวิ่งไล่ขนาดนี้เนี่ยโหโหล ไอ้สัตว์ทีมทาเดียวอะ โจมตีเลยกูมาแล้วทาร่าโจมตีเลย โอ้ยไอ้ทาร่าก็เสือกยืนหลบอยู่ในพุ่ม รั่วเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ พอกูมาก็ไม่บวกกันไอ้ที่อย่างงง พอกูไม่มาละขยันตีรันฟันแทงกันเหลือเกินไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิเอาดิวิ่งหาพ่อวิ่งทำเหี้ยอะไรกูมาแล้วเนี่ย วิ่งทำเหี้ยอะไรกูมาแล้วเนี่ยสัตว์ แวนตึงขนาดนี้พวกมึงยังกลัวแพ้อีกเหรอ เอา ไอ้ที่มีนาทำกูขายหน้าเมื่อกี้เหรอทำกูขายหน้าเหรอเมื่อกี้มึงทำกูขายหน้าเหรอ ใครบังอาจให้มึงมาทำให้กูอับอายขายขี้หน้า รู้ไหมเวลาคนเขาปากดีเขาต้องชนะรู้ป่ะ ไม่ใช่ว่าคนเขาปากดีแล้วว่าจะแพ้ วิ่งหนีทำไมว่าตัวแทงกูถามจริงตัวแทงวิ่งทำไม ตึงขนาดนี้ นี่ แวนยืนคุมเชิงอยู่อย่างนี้พวกมึงวิ่งหนี จบปะ แม่งเอ้ยว่าจะโชว์เกมไว แต่ก็ไวอยู่เหมือนกันนะครับนะ ไปโทษเพต้าที่มันทำให้กูโกรธเนี่ยเข้าใจป่ะ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่ง Jordyy Motherfucker ด้วยนะ ขออภัยสำหรับคำที่ไม่ค่อยสุภาพใน EP นี้ด้วยแล้วกันนะครับนั่นแบบเป็นอารมณ์เกมนะครับไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเด้อ สวัสดีครับ